คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะมีรายได้ขนาดนี้ <laughs> คือทำตามอย่างเดียวค่ะไม่ได้ใช้ความคิดของตัวเอง
อ่า ตอนนี้ก็ได้ประมาณเท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ
เดือนนี้เหรอคะ
รวมรวมได้ รวมรวมๆได้ไปเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ได้940,000ค่ะ
นี่ เปลี่ยนชีวิตเลยนะ
จะแตกล้านแล้วค่ะบอส
เปลี่ยนชีวิตไปเลยนะ
ใช่ค่ะ
หรือว่า
มันหนักหนาสาหัสมากค่ะบอสถ้าไม่เจอที่นี่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทำที่ไหนตกงานด้วย <laughs> ตกงานว่างงานก็คือมาอยู่บ้าน
อ่า ทำไมถึงตกอ่ะทำไมถึงตกอ่ะเราออก
ก็ในยุคโควิดอะค่ะเขาลดอัตราพนักงานลงด้วยนะคะแล้วบอสวันนี้อะค่ะเล็กจะบอกว่าเดือนเนี้ย15
ได้ออก อ๋อ
วัน15 วันนะได้อันนี้มา2 บาทเอ้ยได้มา4 บาท
เยอะมาก
ได้มา4 บาทเพิ่งไปซื้อมาวันนี้ค่ะอันนี้จะเอาเป็นของขวัญปีใหม่ให้แม่ค่ะเพราะว่ายังไม่เคยซื้อให้แม่เยอะขนาดนี้ค่ะ
เก็บค่า อ๋อ ในชีวิตไม่เคยซื้อให้แม่เลยหรือเคยซื้อแต่ว่าได้น้อย
ใช่ค่ะตั้งแต่มาทำ Droprich นี่แหละถึงมีโอกาสได้ซื้อแล้วก็อย่าว่าแต่ซื้อให้แม่แล้วค่ะตัวเองก็ยังไม่เคยซื้อใส่เพราะว่าไม่มีตังค์กินข้าว ขนาดแบบว่ามาม่า1
อืม
ซองค่ะหักครึ่งแบ่งกินไป2 มื้อแล้วก็รอให้มันอืดๆอะค่ะแล้วก็กินประทังชีวิตไปแบบแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนลำบากเลย <laughs> เรามองเห็นแล้วว่าที่เนี่ยคือมันคือโอกาสเดียวที่จะทำให้เราอ่ะหนึ่งก็คือได้มีเวลาอยู่กับลูกด้วยได้ทำออนไลน์แล้วก็
อื ม
เห็นตรงว่าผลตอบแทนนะคะคือเยอะ คิดว่าน่าจะได้ปิดหนี้ไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าคนอื่นทำได้เราก็น่าจะทำได้ก็เลยลองดูสักอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะคนที่กำลัง
อ่าโอเค โอเค
ถ้าวันนี้ลูกเราอะยังอดๆอยากๆอยู่พ่อแม่ยังออกไปรับจ้างอยู่แล้วก็เจ้าหนี้ยังทวงเช้าทวงเย็นอยู่มาลุยเถอะทุกคนนะคะอย่างน้อยก็คือมันหลังชนฝาแล้วมาเอาชีวิตใหม่ด้วยกันแล้วก็มามีชีวิตที่ดีแล้วก็ปลดหนี้ปลดสินได้เพราะที่นี่เลยเลขทำ180 วันนะคะปลดหนี้บัตรเครดิต6 ใบได้แล้วนี่กยศ 150,000แล้วก็นอกระบบอีก 60,000 ก็คือปิดจากที่นี่เลย ขอบคุณที่บอสสร้างที่นี่ขึ้นมาสร้าง Droprich ขึ้นมานะคะถ้าไม่เจอที่นี่เลยก็คงจะนอนมือก่ายหน้าผากนอนร้องไห้อยู่เหมือนเดิมบางครั้งก็เกิดกินข้าวกับน้ำตาก็มี